สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เซเว่น Orn จ้า แม่ออนเองจ้า แม่ออนมาพบกับทุกคนอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้แม่ออนจะมาชวนทำกระทงอีกแล้วจ้า พร้อมกันหรือยังจ้า ถ้าพร้อมแล้วก็ตามไปดูวิธีทำกระทงกันเลยจ้า จ้า นี่ก็เป็นกลีบกระทงนะจ้า ลายที่เราจะต้องพับกันนะจ้า เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีพับกันเลยค่ะ จ้า นี่ก็คือใบขนุนนะจ๊ะ เมื่อเราเลือกใบขนุนมาได้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เราเลือกใบที่ใกล้เคียงกันที่สุดแล้วนะจ๊ะ เช็ดทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะมาทำการพับกันจ้า เราจะห่อด้านข้างเข้ามาหากันนะจ๊ะ เพื่อให้เป็นรูปแบบนี้นะจ๊ะ ถ้าในส่วนตรงนี้มันยาวไปเราก็ตัดทิ้งค่ะ แต่ในส่วนนี้เราจะมาดูส่วนของฐานกระทงที่เราจะใช้ในวันนี้นะจ๊ะ ฐานกระทงที่เราใช้ในวันนี้นะจ๊ะ ประมาณ สิบห้า เซนจ้า ความสูงของฐานเราใช้ ห้า เซนนะจ๊ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ส่วนของ อ่า ใบกลีบกระทงใบขนุนของเรามาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะมาติดกลีบกระทงกันจ้า เราจะเว้นจากตรงนี้พอสวยงามนะจ๊ะ จ้า ในส่วนนี้ก็จะเป็นกลีบกระทงที่เราจะต้องทำกันนะจ๊ะ จ้า ในส่วนนี้ก็จะเป็นกลีบใบตองนะจ๊ะ ที่เราตัดมาเรียบร้อยแล้วกับดอกพุดนะจ๊ะ เราจะมาดูส่วนของใบตองที่เราจะใช้กันนะจ๊ะ เราใช้ใบตองอยู่ที่ประมาณหกเซนจ้ะ ความยาวนะจ๊ะ สิบห้าเซนจ้า จ้า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มพับกลีบกระทงกันค่ะ จ้า เมื่อเราได้ใบตองที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เราก็จะมาพับครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็พับเฉียงมาด้านนี้ พับมาด้านนี้จ้า พับด้านนี้เหมือนกัน ทบเข้ามานะจ๊ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ส่วนของดอกพุดค่ะ ก็จะพับส่วนนี้เข้ามา พับส่วนนี้เข้ามานะคะ จ้าตอนนี้เราก็ได้กลีบกระทงมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะในส่วนต่อไปเราก็จะมาติดกลีบกระทงกันจ้าเรามาจะติดกลีบกระทงระหว่างสองช่องนี้นะจ๊ะ จ้าในส่วนนี้เราก็จะมาทำกลีบกระทงที่เป็นลักษณะแบบนี้นะจ๊ะ จ้านี่ก็จะเป็นส่วนใบตองที่เราจะต้องใช้นะจ๊ะความกว้างของใบตองนะจ๊ะอยู่ที่หกเซนจ้า ความยาวนะจ๊ะ ก็ประมาณสิบแปดเซนจ้ะ จ้าเมื่อเราได้ส่วนของใบตองมาแล้วนะจ๊ะเราก็จะพับครึ่งจ้า แล้วก็พับเฉียงมาด้านนี้นะจ๊ะ แล้วก็พับลงมา เสร็จแล้วก็พับด้านนี้เข้ามานะคะ จ้าเมื่อเราได้กลีบกระทงที่เป็นลักษณะแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมาติดระหว่างสองช่องนี้นะจ๊ะ จ้าส่วนในขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำดอกกุหลาบใบเตยกันก่อนนะจ๊ะ อันนี้เราเลือกใบเตยมาแล้วนะจ๊ะเช็ดทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เราก็ตัดนะคะเอาครึ่งนึงคือตัดแกนตรงกลางออก ก็จะได้สองเส้นแบบนี้นะจ๊ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนการพับดอกกุหลาบกันนะจ๊ะ จ้า เมื่อตัดมาได้แบบนี้แล้วนะจ๊ะ เราก็ ใช้ด้านมันด้านนี้นะจ๊ะ ด้านที่ไม่เงาเอาไว้ด้านหลังนะจ๊ะ เราก็จะเว้นส่วนนี้ไว้สักหน่อยนะจ๊ะ สักสามหรือห้าเซนก็ได้จ้ะ พับลงมาแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็พับส่วนนี้เข้าไปค่ะ แล้วก็บิดส่วนด้านบนนะจ๊ะ พับลงมาแบบนี้ แล้วก็ม้วนค่ะ ประมาณสักสองม้วนก็ได้จ้ะ แล้วก็พับเหมือนเดิมจ้ะ
ตัดบิดลงข้างหลังนะจ๊ะ
จ้ะ พอใกล้จะสุดปลายแล้วนะจ๊ะ เราก็จะม้วนกลับด้านหลังนะคะ พอทบแบบนี้แล้วนะจ๊ะ เราก็ใช้ส่วนที่เหลือนะจ๊ะ ส่วนปลายตรงนี้เหลือไว้สักนิด แล้วก็พันตรงก้านดอกเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้แม็กเย็บเลยนะจ๊ะ จ้า ตอนนี้เราก็ได้ส่วนของดอกกุหลาบใบเตยมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเอาดอกกุหลาบใบเตยไปติดกระทงของเรากันจ้า จ้า ตอนนี้เราก็ได้ส่วนของดอกกุหลาบมาแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาติดดอกกุหลาบกันจ้า จ้า ตอนนี้กระทงใบขนุนผสมใบตองของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ลองไปทำกันดูนะจ๊ะ คลิปนี้แม่ออนก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ทุกคนเข้ามาติดตามเข้ามาให้กำลังใจแม่ออนนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ใครที่เข้ามาติดตามแล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามให้แม่ออนด้วยนะจ๊ะ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะจ๊ะ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยจ้า คลิปนี้แม่ออนก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆจ้า วันนี้แม่ออนขอตัวลาไปก่อนนะจ้า เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ